สำเร็จนี่มีวิธีการเดียวคือ ถ้าจะให้เร็วต้องวาร์ปเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนจิตของเราเอง เปลี่ยนชุดจิตของเราเอง ข้อหนึ่งจดไปเลยเดี๋ยวจดให้ทุกคนหน่อยข้อหนึ่งเนี่ย
ได้ จริง ได้เลย
ทำงานต้องไม่เหมือนงาน
จร
อืมถูก
ใช่ไหม
ิง
ทำงานต้องไม่เหมือนงาน
จริง
ใช่ไม่เคยมีใครให้เขาเป็นข้อนี้นะทุกคนนะ ฟังนะ ปรัชญานั้นพังหมดนะปรัชญาต้องสู้ต้องต้องเหนื่อยต้องพยายามมึงสู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีต้องมีขั้นตอนสิบขั้นตอนนี้เราก็ต้องทำทุกขั้นตอนให้มันแบบเป๊ะเลยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ถ้าถ้าเราอยู่ในถ้าเราอยู่ในในใน
<laughs> ชิลชิล
vibration หรือว่าในความคิดของเราเราเรามีความรู้สึกว่ามันต้องเหนื่อยมันต้องหนักมันต้องยาก
อืม อืมใช่
ถึงจะเป็นเป็นทางที่ถูกต้องถ้าอยู่ในความคิดแบบนั้นก็มันมันไม่ใช่แล้วคือมันมันมันไม่ใช่ว่ามันไม่ถูกแต่คือคือมันมันจะไม่สำเร็จ
ใช่ คือจบ ใช่แล้ว
มันจะไม่สำเร็จเพราะเราจะยอมแพ้ก่อน
คุณ ใช่
เราจะเหนื่อยก่อนเราจะเราจะแบบไม่ไหวแล้ว
จริง
อืมอืม
จริง
ไม่คุ้ม
เนี่ยในใน
เราจะคิดแบบนี้
คุณรู้ไหมว่าหุ่นนี้ได้มาแบบอัตโนมัตินะ ผมบอกได้เลยผมถ้าผมต้องใช้นะฟังดีๆนะ ผมเปลี่ยนร่างกายตัวเองทุกคนเห็นกับตาใช่ไหมล่ะผมไม่ได้ไปทำศัลยกรรมอะไรที่ไหนนะก็คือใช้
ใช่
ธรรมชาติวิธีธรรมชาติก็ออกกำลังกายอะไรแบบ
อือฮึ
เออแต่ว่าบอกได้เลยว่าผมไม่มีทางได้หุ่นแบบนี้ ถ้าผมใช้ กำลังใจตัวเองอย่างเดียว
<laughs>
ไม่มีใครใช้กำลังใจแล้วชนะได้เพราะคุณจะไม่มีกำลังใจเหลือ คุณจะเหนื่อยมาก
อืม
คุณจะต้องใช้นิสัย
อือฮึ
นิสัยมันทำให้ความสำเร็จเป็นอัตโนมัติ
อือฮึ อือฮึ
มันทำให้คุณแล้วมันนิสัยมันมีหลายแบบนิสัยความคิดเนี่ยเรื่องสำคัญเลยผมบอก
สำคัญมากซึ่งคนส่วนใหญ่เขาข้ามไป
ใช่
เขาข้ามไปเรื่องนี้เลย
ใช่เพราะคนส่วนใหญ่นิสัยความคิดมันเปลี่ยนกันไม่ได้แล้วมันเพราะว่ามันเปลี่ยนได้แต่มันนานเพราะว่าคนส่วนใหญ่ถูกโปรแกรมมา
อืม
แล้วความคิดของเขาไม่ใช่ความคิดของเขาเองด้วยเขาเข้าใจผิดความคิดของเขาไปเอามาจากคนอื่น
อืม ต้องเปลี่ยนวิธีคิดซึ่งคนส่วนใหญ่พอเขาอยากจะได้คอร์สความสำเร็จเขาอยากจะข้ามไปเรื่องความคิดเขาคิดว่าเอออันนี้มันไม่สำคัญมันเรื่องเล็กเรื่องเล็กเดี๋ยวไปไปถึงอะไรเนื้อหาที่มันที่มันบอกแล้วว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำยังไง
ใช่ อืม ใช่ ทำยังไงเออใช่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 
แต่ว่า ถึงถึงจะมีสูตร
ใช่
ถึงจะมีสูตรความสำเร็จที่แบบเป๊ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่เปลี่ยนความคิด
ถูกต้อง
จะไม่สำเร็จ
ใช่
ต้องต้องเชื่อตรงนี้นะ
ใช่ใช่
มันเป็นความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่แก้ ที่ความคิดเราก่อน
ใช่
แล้วมีสูตรดีแค่ไหน
อืม
มันจะไม่สำเร็จจริง
จริงจริงครับเออผมสอนประจำอะว่า เนี่ยข้อสองข้อสองก่อน พลังจิตมาก่อนพลังกาย
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าคุณยิ่งยิ่งใช้พลังจิตจูนพลังจิตเท่าไหร่เนี่ยคุณต้องใช้พลังกายน้อยลงคุณต้องใช้พลังกายน้อยลงแล้วพลังใจน้อยลงด้วย
จริง
เพราะพลังใจคุณมีจำกัดนะนี่เป็นเป็นความ
เดี๋ยวก็เหนื่อย
อะไรอะใช่เพราะว่าเอ่องานวิจัยล่าสุดอะคุณอ่านหนังสือเรื่องนี้เลย Will Power Instinct เป็นเอ่อเป็นภาษาไทยด้วยนะครับมีเอ่อ Will Power Instinct อ่ะสรุปให้ก็คือว่ามนุษย์มีพลังใจจำกัด คุณเนี่ยตัดสินใจได้ไม่กี่อย่างก่อนก่อนก่อนตอนเช้าเนี่ยตัดสินใจได้ไม่กี่อย่างคุณแล้วก็มี ถ้าคุณต้องใช้พลังใจไปกับเรื่องบ้าๆเรื่องเล็กๆเรื่องอะไรที่มันแบบไม่สำคัญนะคุณจะไม่มีอะไรเหลือแล้วตอนเย็น
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้ใช้ชีวิตตัวเอง control ด้วยนิสัย control ด้วยวิสัยความคิดนิสัยความคิดที่ดีแล้วก็เอ่อสร้างนิสัยเนี่ยคุณบอกแล้วในหุ่นหุ่นเนี้ยผมได้มาด้วยนิสัย
ถูก
ผมแล้วมันมีวิธีการปรับนิสัยไปเรียนในคอร์สสิบสองกฎมหัศจรรย์ คอร์สนั้นผมสอนเลยวิธีการทำนิสัยทุกอย่างมันต้องเซตเป็นอัตโนมัติหมดคุณต้องทำให้ความสำเร็จเป็นอัตโนมัติเพราะคุณไม่มีพลังใจไปสู้กับมันคุณไม่มีพลังกาย คุณอยากจะใช้พลังกายคุณทำเรื่องหลั่นล้าเรื่องสนุกใช่ไหมคุณไม่อยากจะทำใช้พลังกายเวลาลงมือทำแล้วแม่งเหมือนสู้ตลอดเวลาผมบอกได้เลยนะไอ้ปัญญาการสู้มันจะคืออันแพ้หมดพยายามเอ่อแล้วบางทีเนี่ยจริงๆเขาบางคนที่สอนนะบางทีเขาก็เขาก็สำเร็จนะ จริงๆคนที่สอนคนที่สอนบางคนเขาก็สำเร็จแบบรวย แต่เขายังเขาสอนไม่เขาไม่เข้าใจการสอนอย่างนี้เนี่ยว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้จูนข้างในเขาจะทำแบบคุณไม่ได้
อืม ใช่ถูก
เขาจะทำถึงต่อให้เขาทำแบบคุณแต่เขาข้างในยังไม่ได้จูนเขาจะทำแบบคุณไม่ได้ไอ้คนสอนเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้เขาไม่ได้สอนตรงนี้ก่อนไงเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออ
ถูก อือหืออือหือ เขาอาจจะเขาจะคาดว่าทุกคนก็คิดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนที่คิดเหมือนกัน
หวังว่าคนคงไม่เชื่อทุกอย่างเพราะว่า
อืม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 
ถ้าข้างในเขายังไม่ได้มีการจูน เขาไปลงมือทำงานเขาจะไม่สำเร็จแล้วพอไม่สำเร็จปุ๊บเขาก็จะโทษตัวเองว่าเฮ้ยทำไมคน
อืม
กูเหนื่อยขนาดนี้ทำไมกูไม่สำเร็จเพราะว่ามันปูจูนข้างในมาก่อนนะครับทุกคนก็
อืมอืม อืม
จำไว้เลยการลงมือทำใช่ต้องลงมือทำแต่มันต้องมาหลังจากการจูนข้างใน
ตัว walk ใช่ไหม
ทำทำงานต้องเหมือนเหมือนไม่ทำงานพลังจิตมาก่อนพลังกาย
อือฮึ อือฮึ
แล้วข้อสามเปลี่ยนนิสัย
เออเปลี่ยนนิสัย
ให้นิสัยมันทำให้คุณอัตโนมัติ
ถูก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 
เข้าใจป่ะ ให้นิสัยทำให้คุณอัตโนมัติแล้วเรื่องเนี้ยผมบอกได้เลยเอ่อเมื่อไหร่คุณเข้าใจเรื่องแล้วเราสอนในคอร์สนั้นด้วยคอร์สคอร์สสิบสองกฎเอ่อสิบสองสิบสองกฎมหัศจรรย์
อืม
มีนิสัย มีเปลี่ยนความเชื่อ
อือฮึอือฮึ
ความเชื่อนี่ถ้าเกิดต่อให้คุณนะทำงานหนักแค่ไหนความเชื่อเรื่องเงิน ไม่ผ่าน ก็คือจบเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ